เย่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 เยี่ยวเยี่ยวสกเดลเยี่ยวเยี่ยวสิ
ใครเอาถังขยะมาไว้วะ
ไม่
เอาเหรอ
กินปากกินปาก
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้นะครับอยู่ในช่อง Jasmio Channel นะครับผมวันนี้นะก็อยู่ในรายการครัวตัว
ลาย เอาอะไร
น้ำลายครัวตัวร้ายนะครับผมทุกคนครับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเขาเรียกว่ากับข้าวหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอวันนี้เราก็จะมาทำเมนูสุดพิเศษนะผมที่ทุกคนเนี่ยสามารถทำเองกินเองได้ง่ายๆกันที่บ้านนะครับทุกคนเคยกินเค้กไอศครีมไหมครับผมนั่นแหละครับที่แบบมีขายตามเซเว่นเซ่นหรือว่าขายที่แบบว่า
Dairy Queen
อะไรอย่างเงี้ยครับผมวันนี้นะครับเขาไม่ได้จ่ายให้แล้วนะแต่วันนี้นะครับเราจะมาทำแบบกินเองง่ายๆเค้กไอติมที่ถูกที่สุดและสามารถทำเองได้นะครับผมที่บ้านนะครับจากของในเซเว่นนะผมเอามาทำที่บ้านได้ง่ายๆครับคือนั่นแหละครับคือไม่ต้องพูดมากนะครับคือ
ไม่ต้องพูดมากนะคะเราก็จะมาทำเค้กไอติมนะคะวันนี้นะคะ
ใช่ ได้ไปซื้อเลยนะครับผมมีอุปกรณ์แค่ไม่กี่อย่างนะครับทำเองกินเองง่ายง่ายๆสบายสบายนะครับผมกูจะพูดวนทำไมวะ โอเคเดี๋ยววันนี้เราไปดูเมนูของเรากันเลยดีกว่าครับ
ไป
Let's go โอเคครับสิ่งแรกนะที่เราต้องมีนะอุปกรณ์ครับก็ง่ายๆนะครับทุกคนนะอุ้ย
ไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์เจ็บเนาะเจ็บไหมเจ็บไหมฮะ กลัวนรกไหม
ไม่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอาดีๆที่รักเอาที่รักโอ้ขอโทษขอโทษครับขอโทษครับโอเคเราจะมาทำดีๆนะครับแล้วสิ่งแรกที่เราต้องมีนะครับนั่นก็เป็นอันนี้คืออะไรครับที่รักครับ
เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
โมครับเขาเรียกกันว่าโมนะครับหรือว่า
โมครีมขนมปังนะคะ
ใช่แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับก็คือขนมปังฟาร์มเฮาส์หรือว่าจะใช้
ไม่ได้จ่ายไม่ต้องพูดชื่อได้ไหม
ครับ
ขนมปังไร้ขอบแค่นั้นจบ
และสิ่งต่อไปนะครับเราจะมาเริ่มทำเมนูง่ายๆฉบับง่ายๆของเรากันเลยนะครับโอเคพร้อมนะครับนี่นะครับก็จะเป็นขนมปังนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะมาตัดขนมปังเนี่ยให้เป็นรูปๆนะครับผมตามตรงนี้เลย
ให้เท่าแป้นโมนะเขาเรียกแป้นพิมพ์หรือแป้นอะไร
ได้เป็นแป้นพิมพ์ครับ
ว้าที่ร้านซับมันเอาซับมัน
บ้าเปล่าตัวฮะ อร่อย
เดี๋ยวซับมันกัน
ใครจะแดกไอ้ที่รักกินอาหารตัวว่ากินดีโอ้ตัวมาแปะหน้า เดี๋ยวเขาหน้าเขากินได้ หน้าเขาไม่ติดแป้งเหมือนตัว หน้าตัวนี้ติดแป้งไม่ไหวหน้าตัวนี้ เละหน้าตัว หัวเราะไอ้สัส
อีเหงือก
หน้ามึงดักหนักกว่ากูอีก
อีเหงือกตัวหน้าเขามีแป้งเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
หนักเลย เราต้องแบบว่าเอาขนมปังเนี่ยแบบทาบไว้อะให้มันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์มันอะเราต้องทำให้มันเป็นพิมพ์มันก่อนอะ ไหนที่รักตรงไหนตรงไหนที่เราทำ
ยัง
ยัง ทำง่ายๆนะครับแต่ว่าถ้าน้องๆหนูๆคนไหนที่อยากจะทำนะครับก็ควรที่จะมีผู้ปกครองนะครับอยู่ด้วยนะครับผม ทำเองกินเองได้สบายเค้กไอติมนะครับคือที่เราต้องทำเอาขนมปังมาวางไว้อะทุกคนเคยกินเค้กไอติมใช่ไหมข้างล่างมันจะนิ่มๆใช่ปะมันแบบนิ่มๆใช่ไหมบอส มันเป็นคล้ายๆเหมือนขนมปังอะนิ่มๆอะโอ้โห นี่ครับโคตรสวย
ยัง
เนี่ยเหรอ
นี่ตัว
โอ้พี่โอ๊ตดูดิโคตรเท่นี่นะครับน้องๆครับ
อย่าเละนะ
นี่ให้มันเป็นอย่างนี้เขาขอ
เราก็ทำทั้งหมด6อันนะคะ
ใช่ทำทั้งหมด6อันเพราะอันนี้มันมี6อันเขาขอทำไม่ได้บอ
อ่ะเราต้องจับดีๆนะ
คิดซะว่าเป็นหน้าเมีย
ไม่ต้องทำอย่างนั้นดิอย่ากดดิถ้ากดมันก็เป็นอย่างเงี้ยดิ
อ่ะงั้นมึงทำเลยกูไม่ทำได้
ก็เนี่ยต้องกดทำไมตัวมันก็เป็นอย่างงี้ดิอย่ากดนะ
อยู่ในห้องนี้อยากให้กด
นี่จับเต็กมานี่
อุ้ยขาดอุ้ยขาดเลย
เขาให้เขาทำ
อุ้ยขาดไม่เอาตัวทำนั้นตัวทำดีกว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่ควรที่จะเป็นเชฟนะ
นี่ไงเนี่ยเขาจะสอนตัวนี่
ควรที่จะยืนแดกเฉยๆนะ
เนี่ยตัวอย่างเงี้ยใช่ไหมตัวก็ค่อยๆค่อยต้องค่อยๆอ่ะตัวเนี่ยต้องค่อยๆอย่างเงี้ยตัว
เอาเหรอ
ไม่ได้ดูเลย
นี่นะครับทุกคนครับเราตัดออกมาแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับเราจะใช้ตรงแค่แบบนี้นะครับหลังจากตรงนี้นะครับเราก็จะไม่ใช้นะครับก็โยนให้หมาแดกหรือปลาแดกมาเลยเลยนะครับไม่ต้องเก็บมันไว้นะครับแต่ความจริงถ้าประหยัดก็เก็บไว้ดีกว่านะครับโอเคครบยัง
เอาละมา
ไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยน้องๆ โอเคครับขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนนี้ผมชอบมากเลยนะครับน้องๆเพราะว่าขั้นตอนนี้นะมันเป็นการตีรังฟันแทงนะน้องๆไม่ใช่หรอกครับเราจะมาโบกไอติมกันนะครับไอติมที่เราจะใช้นะครับวันนี้ก็มี
ทำไมล่ะคะ อุ๊ย
ว้าวหลายรสชาตินะครับเราไม่ฟิกนะครับ จะเป็นรสชาติอะไรก็ได้นะครับตามที่ทุกคนต้องการนะครับน้องๆฮะ
เขาไม่จ่าย เขาไม่จ่าย
ไม่จ่ายไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่าย
เขาไม่จ่ายแต่เราก็ถ่ายให้เขาเถอะครับโอเค เราไปดู teaser ของไอติมกันเลยดีกว่าครับว่าเราใช้ไอติมอะไรบ้างครับน้องๆครับ รสชาติแรกนะครับที่ผมจะใช้นะครับเพราะว่าผมชอบมากเลยนะครับทุกคนครับรสชาตินี้นะครับจะเป็นรสชาติโอริโอ ไปดูกันเลย
เสียงไม่หายบ้างเหรอจริง
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทุบโอริโอนะครับเป็นอย่างแรกเลยนะครับทุกคนลองฟังเสียงดีนะมันแบบน่ากินมากๆลองดูครับฟังเสียงมันเลยดีกว่าครับ
ตัวทุเรศแล้วใครจะกินอ่ะ
<laughs> ตัวกับพี่โอ๊ตไง
โอ้ยเย็นเขียว
<laughs> เราจะมาทุบนะครับ โอ้เชี่ย คนฟังเสียงดิ ทุบให้มันให้ละเอียดนะครับทุกคนครับ มันอะไรมันจะยากมันจะเย็นขนาดนี้นะคือความจริงก็ ถ้าจะทำ6ชิ้นอย่างเงี้ยก็เท่ากับ ไอติมก้อนหนึ่งอะเค้กไอติมก้อนหนึ่งผมแนะนำว่าไปซื้อแดกดีกว่านะครับ <laughs> อันละ20 30กูยังต้องมานั่งเสียแรงทำอีก แต่ว่าถ้าใครแบบอยากทำเองนะครับแบบว่างๆเหงาๆไม่มีอะไรทำแบบพวกเรานะครับก็หยิบขึ้นมาทำแบบนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะไปใส่
ช่องแรกนะคะ
ช่องคลอดเฮ้ยไม่ใช่ แล้วก็เอานี่มาใส่นะครับผมเข้าไปปิดผนึกมันไว้นะครับทุกคนครับโอ้โหโคตรสวย
เราต้องรีบเลยนะคะเดี๋ยวมันจะละลาย
มันจะละลายเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคมา นี่นะครับเราจะใส่เข้าไปนะครับทุกคนครับทำแบบนี้นะครับแต่ถ้าใครพกมีดอะไรอย่างนี้ก็อันตรายนะครับน้องๆครับอย่าเล่นนะครับควรจะมีพ่อแม่พี่น้องอยู่ด้วยนะครับ ทุบเข้าไปทุบเข้าไป ที่รักสุดยอดเลยค่ะ
ทุบให้มันแหลกๆนะคะ
ใช่ครับ
พี่ว่าอันนี้เป็นหน้าผัวเฮียนอกใจกูใช่ไหมฮะ นี่
อะไรครับนี่ สวัสดีครับพวกเราครับอยู่ไม่นิ่งนะครับผมมาได้ไงอะครับ
ไม่ขึ้นแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่เกินนะเนี่ย
อยู่ๆก็ขึ้นมา
โอ้โหสุดยอดครับ เนิบนับเนิบนับเนิบนับ
ปิดผนึกเข้าไปนะคะ
อันนี้เดี๋ยวเขาทำตัวทำช้า
ตัวทำช้ากว่าเขาอีก
อันต่อไปนะครับ อันนี้ก็เหมือนแบบว่าหัว โอเคมันแข็งมากเลยที่รักเนี่ย ทำแบบนี้ไปเลยนะครับทุกคนครับทำเยอะๆ
เอาทีนิดทีนิด
เต็มการ์ดเลยนะ โอเคนะครับทุกคนครับผมจะบอกว่าอันเนี้ยมันมีสวยๆอยู่ <laughs> ไม่กี่อันนะครับถ้าคือไปทำก็ใจเย็นแต่อันนี้สวยนะอันนี้สวยที่รักอันนี้สวยอันนี้ก็จะแบบว่าไส้มันก็จะทะลักไปนิดนึงนะครับโอเคครับขั้นตอนต่อไปนะคือไปแช่ช่องฟิต1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงนะครับผมให้ไอติมของเราครับมันแข็งตัวขึ้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยตอนเสร็จนะครับ
มันแข็งนะคะ
let's go โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะครับทีละอันนะครับน้องๆทุกคนครับอุ้ย
ไปเลยอุ้ย
อุ้ย โอเคครับทุกคนครับพอดีว่าเมื่อกี้นะครับเสียงของเรานะครับหายนะครับเราจะโทษใครไม่ได้ต้องโทษคนหลังกล้องเท่านั้นนะครับ
ต้องโทษพี่โอ๊ตนั่นเองนะคะมันแย่มากมันแย่มาก
ใช่ครับ มันแย่มากมันแย่มากโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองชิมไอติมเค้กนะครับที่เราได้ทำกันไว้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะทำนะก็สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านแค่มีขนมปังแล้วก็
ไอติม
แค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะครับผม
ใช่ค่ะ
เริ่มชิมกันเลยครับ อันนี้จะขอทำแบบ ASMR
MR
ใช่ดีเหมือนกันนะเนี่ย นี่ก็เป็นเหมือนไอติมชาเขียวล้วนๆเลยนะ
เชียว อร่อย
อันนี้รสอะไร
บานาน่า
บานาน่าเน่า ว้าว มันแบบว่ามันกรุบกรับมากเลยนะ โอ้ แต่มันจะมีเขาเรียกว่ารสชาติของขนมปังเข้าไปนิดนึง ว้าว
ไม่รู้เลย
เย็นเขี้ยว
โอ้
อร่อยไหม คือแบบ
อร่อย
ก็แค่รูปร่างหน้าตาเปลี่ยนไปแค่นั้นเองเหมือนเค้กไอติมนะครับ
เหมือนมาก
ใช่
สามารถไปทำเองที่บ้านได้นะ
ใช่ครับ
แค่นี้ก็เลย
ง่ายๆถูกๆไอติมแท่งเดียวไม่ถึง20 บาท
จบเลย
กับขนมปัง ว้าว มันเขาเรียกว่า <coughs> มันเขาเรียกว่ามันคล้ายๆกับ ไอติมนั่นแหละ มันคือไอติม พูดไปงั้นแหละ โอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด like กด subscribe ให้กับช่อง Jasmio Channel ไปถึง1ล้าน Subscriber กันด้วยนะครับทุกคนครับและจะบอกเลยครับถ้าใครอยากทำแบบนี้ได้นะครับก็สามารถไปซื้อไอติมแล้วก็โมแล้วก็ไอติมขนมปังเครื่องโมนะครับมาไว้ที่บ้านได้ทำง่ายๆนะครับผมงบไม่ถึง100 บาทเท่านั้นเองนะโอเคแล้วคลิปหน้าจะให้เรามาทำอะไรเกี่ยวกับครัวตัวเราก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้าไว้ใต้ร่างคลิปวิดีโอของเรานะครับผมและถ้าอยากติดตามพวกเรานะก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook IG นะครับผมและแฟนเพจ Jasmio Channel กันด้วยนะครับผม Let's go
ไปค่ะ